ตอนนี้ลงชื่อในฟอร์มสิบเจ็ดคนแล้วครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณทางเลขาธิการครับ ครับตอนนี้องค์ประชุมก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเนี่ยเปิดการประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่สิบห้าสมัยประชุมสามัญที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นพิเศษ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งครับเรื่องแจ้งเพื่อทราบไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สองครับกระทู้ถามไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สามนะครับรับรองรายงานการประชุมไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สี่ครับเรื่องที่ค้างพิจารณาครับ สี่จุดหนึ่ง ครับ พิจารณาแต่งตั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิทักษ์สิทธิ์ ในส่วนนี้ครับผมขอมติเป็นที่ประชุมเช่นเดิมนะครับตามข้อบังคับข้อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับให้เป็นเรื่องค้างพิจารณาต่อไปนะครับมีท่านใดเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวไปกันต่อไอ้ที่วาระ สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสอง นะครับพิจารณางบประมาณโครงการเร่งด่วนของชมรมฮอกกี้ฝ่ายกีฬาองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ อ่าในที่นี้มีตัวแทนชมรมเข้ามาไหมครับ
เอ่อท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ครับผม
ครับเอ่อธีรภพผาสุขเลขาธิการสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับในส่วนนี้ขอให้เอ่อประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ชี้แจงเบื้องต้นก่อนละกันครับในส่วนของประเด็นนี้ครับผม
ครับเชิญประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณครับ ครับทางประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณอยู่ไหมครับ ครับปรเมศวร์ เอื้อวุฒิเกิดอยู่ไหมครับผม
ขออภัยครับเอ่อขออภัยครับมาแล้วครับ
ครับครับเชิญครับ
ครับเอ่อท่านประธานครับขออนุญาตสำหรับฝ่ายฮอกกี้ยังไม่สามารถ เอ่มประสานงานระหว่างอบจกินิสิตได้ครับเอ่อขออนุญาตเปลี่ยนไปเป็น เอ่อการประชุมครั้งถัดไปแทน ครับเดี๋ยวเอ่อผมให้ทางประธานฝ่ายกีฬาของอบจได้ประสานงานกับทางชมรมและสภาเพื่อหาทางออกต่อไปครับ
ครับเป็นเรื่องค้างพิจารณาต่อไปนะครับจะขอมติเป็น ตามข้อบังคับการประชุมข้อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับ อ่าถ้าไม่มีเดี๋ยวไปต่อนะครับในในระเบียบวาระ สี่จุดสาม นะครับ พิจารณางบประมาณโครงการเร่งด่วนของชมรมศาสนศึกษาแผนกอิสลามฝ่ายวิชาการองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ครับมีตัวแทนชมรมอยู่ที่ประชุมไหมครับ
มีค่ะ
ครับเชิญครับผม
เออจะเป็นค่าสถานที่ของโครงสนามกันวันแรกค่ะ
เอ่อขออนุญาตครับเอ่ออันนี้ได้ไปหาตัวเลขที่ชัดเจนแล้วหรือยังครับ
ค่ะแล้วค่ะ
ครับ เอ่อเท่าไหร่ครับสำหรับ Hangout Space
ถ้าเป็น Hangout จะเป็นค่าแม่บ้านสองคนค่ะเอ่อใช้เป็นตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นเขาคิดมาที่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ
โอเคครับเอองั้นเปลี่ยนเป็นค่าแม่บ้านนะครับ เอ่อความเห็นของกมท
ได้ค่ะ
มีเท่านี้ครับ ท่านประธาน ดำเนินการต่อได้เลยครับ
ครับทางชมรมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อ๋อมันมีสองสถานที่ค่ะอีกที่หนึ่งคือเพลินสเปซค่ะ
ครับอ่าทางกมธมีอะไรไหมครับ
ไม่มีเพิ่มเติมแล้วครับท่านประธาน
เออเดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มก็ได้ค่ะเพลินสเปซนอกจากค่าแม่บ้านสองคนที่เหมือนกับ Hangout แล้วจะมีค่าเจ้าหน้าที่ช่างค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อขออนุญาตนะครับขอขอแทรกคุณศิวนาถนิดนึงครับเอ่อชมรมครับค่าแม่บ้านกับค่าช่างชั่วโมงละเท่าไหร่รวมทั้งหมดกี่ชั่วโมงครับ
ครับผม
ช่วยแจกแจงด้วยครับ
ของของเพลินสเปซใช่ไหมคะ
ทั้งสองที่เลยครับ
โอเคค่ะเออ ถ้าเป็น Hangout จะเป็น Hangout จะเป็น แม่บ้านสองคนค่ะแล้วก็ใช้ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นรวมเป็นแปดชั่วโมงรวมทั้งหมดหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะ ส่วนเพลินสเปซแม่บ้านสองคนแล้วก็ช่างโสตอีกหนึ่งคนค่ะเอ่อแม่บ้านสองคนราคาเท่ากับ Hangout เลยค่ะก็คือหนึ่งพันเก้าร้อยบาทแล้วก็ช่างเขาคิดเป็นวันละสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ครับเอ่ออันนี้ผมมีผมมีทีมเฮลนิกอยู่ด้วยครับกำลังตรวจสอบราคากลางอยู่ ครับ
ได้ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวท่านประธานสามารถเอ่อ ดำเนินการให้คุณศิวนาถต่อได้ครับ
อ่าได้ครับผมเชิญคุณศิวนาถครับสสอีสานครับ
ครับอ่าสุรธรรมครับอ่าสมาชิกสามัญนิติศาสตร์ครับอ่าไม่มีอะไรเลยครับพอดีเมื่อกี้ทางประธานกรรมาธิการได้สอบถามเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับผมมีสมาชิกท่านใดมี อภิปรายเพิ่มเติมไหมครับ ครับเชิญธีรภพครับ
ครับอันนี้ธีรภพผาสุกมาในตำแหน่งของกมธวิพิธงบนะครับคืออยากจะสอบถามไปทางชมรมสถานศึกษาแผนกอิสลามนะครับว่าจัด วันไหนนะครับจัดโครงวันตรงกับวันอะไรนะครับเสาร์อาทิตย์ไหมหรือว่าเป็นวันธรรมดานะครับ
วันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมค่ะ
วันเดียวใช่ไหมครับ
วันเดียวค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผมมีสมาชิกท่านใด จะอภิปรายอีกไหมครับ
ก็ เข้าแบบก่อนอะ เข้าใน เข้า
อ่าท่านทัดพงศ์มีอะไรหรือเปล่า
ใช่ แปลว่าแปลว่าแกรอฉันไม่ใช่ว่าเดินอยู่แล้วจะแกรอฉันเดินอยู่ก่อนแกไม่เดินไป
เอ่อขอขออนุญาตนะครับท่านประธานเอ่อชมรมอิสลามครับเอ่อ พันเก้านี่สองคนชั่วโมงละร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
เอ่อ สักครู่นะคะคือเขาแจ้งมาเขาคำนวณมาให้แล้วอะค่ะ
ครับกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
จองเป็นเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นทั้งหมดแปดชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงคูณ ก็อันนี้
สิบแปดบาท
อืมครับโอเคครับรับทราบครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เบื้องเบื้องต้นทางเอ่อทีมเหรัญญิกได้ตรวจสอบราคากลางแล้วไม่ไม่เกินที่กำหนดครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอให้ดำเนินการส่งชีตใหม่มาด้วยนะครับ
เออส่งทาง Open Chat ใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวผมได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมประสานงานส่งต่อให้ทางสภานิสิตต่อไปครับ
โอเคค่ะ
ครับเรียบร้อยไหมครับ
ฝั่งกมทไม่ติดแล้วครับ
ครับผมมีสมาชิกท่านอื่นอยากจะอภิปรายเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มี ครับเดี๋ยวขอรบกวนทางชมรมสรุปยอดทั้งหมดอีกครั้งได้ไหมครับ
ยอดรวมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็อาจจะบอกเฉลี่ยเล็กน้อยครับว่ามีค่าอะไรบ้างรวมมาทั้งหมดเท่าไหร่
ได้ค่ะ
ครับ
ยอดรวมอยู่ที่สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะเอ่อค่าของ Hangout แม่บ้านสองคนห้า แปดชั่วโมง หนึ่งพันเก้าร้อยค่ะแล้วก็ของเพร์ลสเปซแม่บ้านสองคนแปดชั่วโมงเหมือนกันหนึ่งพันเก้าร้อยแล้วก็ค่าช่างโสต
โอเค
สามร้อยหกสิบบาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับเชิญภูมิพงศ์ครับ
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับทำไมถึงมีค่าช่างด้วยเหรอครับ
อันนี้ทางฝ่ายสถานที่ของโครงการถามบอกมาคือตัวแฮงเอ้ยเพลินสเปซอะค่ะมันจะมีต้องเปิดสื่อเปิดอะไรเขาก็เลยใช้ค่าช่างอะค่ะ
คือทางชมรมต้องใช้เอ่ออุปกรณ์ในส่วนนี้ใช่ไหมครับก็เลยมีค่าช่างเพิ่มมาด้วย
ใช่ค่ะใช้เป็นโปรเจคเตอร์กับไมโครโฟน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับเชิญปรเมศครับ
เออครับเสริมจากคุณภูมิพงศ์กับชมรมนิดนึงครับเอ่อจากที่เคยใช้ภูมิเพลินสเปซอันนี้ก็ เอ่อเป็น rate ปกติครับจะมีช่างประจำที่คอยให้อำนวยความสะดวกเรื่องนี้อยู่แล้วครับเป็นค่า fix ครับ
ครับขอบคุณทางปรเมศครับมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีท่านใดเพิ่มเติมแล้ว ผมขออนุญาตใช้มติตามข้อบังคับข้อเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ สภานิสิตมีมติเห็นชอบนะพิจารณางบประมาณโครงการเร่งด่วนของชมรมสถานศึกษาแผนกอิสลามฝ่ายวิชาการ องค์การบริหารสโมสรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในส่วนของรายการค่าสถานที่นะครับ โครงการอิสลามกับวันแรกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณทางชมรมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปต่อในวาระถัดไปนะครับ ระเบียบวาระที่ห้าครับ เรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ครับ พิจารณาโครงการเร่งด่วนของชมรมภายใต้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโครงการเร่งด่วนขององค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ขอเชิญทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับเอ่อท่านประธานครับเอ่อสำหรับโครงเร่งด่วนตกหล่นที่เอ่อโครงเร่งด่วนตกหล่นสำหรับชมรมที่ได้นำเสนอมานะครับจะมีอยู่สองชมรมก็คือทาง Potential กับ ไอ เอส อี ซี นะครับเอ่อขอให้ทางท่านเลขาธิการได้แชร์หน้าจอตับกับโครงนี้ด้วยครับ เบื้องต้นนะครับเอ่อทางคณะกรรมาธิการนะครับไม่ได้มีการตัดงบประมาณใดๆเลยนะครับจากทั้งฝั่ง ไอ เอส อี ซี และ Potential นะครับเอ่อ
ขออนุญาตสักครู่นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ
โฟลเดอร์เร่งด่วนตกหล่นครับไม่ได้อยู่ในนี้เอ่อออกไปอีกครับเอ่อนั่นแหละครับเร่งด่วนตกหล่นใช่ครับนั่นแหละ
อันนี้ เอาไหนอันแรกนะครับ อันนี้เหรอ
เอ่อได้หมดเลยครับเปิดผ่านๆได้เลยครับ local copy อันตรวจสอบแล้วนะครับก็ยืนงบเท่าเดิมทั้งสองโครงนะครับจากที่ได้เสนอเข้ามานะครับแต่ว่าเอ่อในส่วนของตัว
ได้ครับ
แอล ซี ซี วัน นะครับได้เพิ่มตัวเบตเตอร์เลตเอ้ยไม่ใช่เอ่อรายการศูนย์บาทหนึ่งรายการนะครับคือค่าอุปกรณ์ทำกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นเอ่อที่เป็นไปตามที่ชมรมได้ร้องขอมาครับในส่วนของ Potential นะครับ จะไม่ได้มีการตัดอะไรเลย แต่ว่าทางชมรมได้มีไปมีการเปลี่ยนหลักการและเหตุผลเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายนะครับ ซึ่งนั่นก็คือค่ายสร้างค่ายสอนนะครับ ในงานนี้จะเป็นค่ายสอนนะครับ ไปสอนรุ่นน้อง นะครับเอ่อแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเอ่อนักเรียน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แล้วก็ได้ให้เงื่อนไขกับทางชมรมไว้ว่าให้ปิดโครงภายใน สิบสี่ วัน ไม่งั้นจะโดนแบล็คลิสต์ ครับ ประมาณนี้ครับ ท่านประธาน
ครับขอบคุณทาง ปรเมศวร์ เอื้อวุฒิกุลนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายเพิ่มเติมไหมครับในประเด็นวาระนี้ ครับเชิญธีรภพครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับธีรภพ ผาสุขครับเอ่อสอบถามไปยังประธานกรรมาธิการสักครู่นะครับว่ามันเหมือนจะมีอีกโครงการไหมนะครับที่เพิ่งได้พิจารณาไป
อันนี้เป็นชมรมครับ ถ้าเป็นของอบจจะมีอีกสองโครงครับ คือของ เอช อาร์ กับ กับกับ Freshie Game ครับ น่าจะคนละวาระกันครับ ใช่ไหมครับ
มีเท่านี้นะครับวาระวันนี้
โอเคครับเอ่อปกติจะมีเป็นแยกขององค์การบริหารมาด้วย เพราะว่าในวาระ
อัน นี้คือ
ขอดูสไลด์วาระอีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับเป็นพิจารณาโครงการเร่งด่วนของชมรมภายใต้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโครงการเร่งด่วนขององค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อ๋อขออภัยครับผมอ่านตกครับเอ่ออีกอันนึงจะเป็น Freshie Game ครับอันนี้เอ่อขออนุญาตให้ท่านเลขาช่วยแชร์ด้วยครับ ครับเอ่อในส่วนของ Freshie Game นะครับได้ตัดไปในหลายส่วนนะครับแต่ว่าขอให้ดูตรงภาพรวมนะครับ เอ่อเบื้องต้นนะครับได้ตกลงกับทางผู้ชี้แจงนะครับตกลงร่วมกันนะครับว่าเอ่อค่าข้าวนะครับทุกอย่างจะเป็นที่สี่สิบบาทนะครับเนื่องจากซื้อในปริมาณมากนะครับแล้วก็จะมีค่าอื่นๆที่เอ่อเป็นรายการศูนย์บาทนะครับขอดูราคารวมครับ ครับเอ่อเบื้องต้นนะครับเอ่อเราได้ตัดงบจาก เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับเหลือที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทเก้าสิบสองสตางค์ นะครับเอ่อลดไปประมาณ หนึ่งแสน บาทครับ ประมาณนี้ครับเอ่อในอีกส่วนหนึ่งจะเป็นโครงของ เอช อาร์ ครับ
เอ่ออยู่ใน Drive อันนี้เหมือนเดิมไหมครับ
รบรบกวนสักครู่นะครับ
เอ่อ ขออนุญาตชี้แจงครับท่านประธาน เนื่องจากโคของ เอช อาร์ มีข้อผิดพลาดในการสื่อสารก็เลยเข้าพิจารณางบประมาณเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาครับก็เลยอยู่ในอีกโฟลเดอร์หนึ่งครับ อยู่ในโฟลเดอร์โครงการเร่งด่วนครับ เอ่อไฟล์ชื่ออบจศูนย์ห้าครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับเรายืนยันตามเลขเดิมครับเอ่อ รบกวนช่วยเลื่อนเลขให้หน่อยครับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบหกบาทเก้าสิบสามสตางค์ครับสำหรับโครงของ เอช อาร์ ครับสิ้นสิ้นสุดการพิจารณาของกมธครับรวมรายงานทั้งหมดสี่โครงการครับ ท่านประธานครับ
ครับขอบคุณทางท่านปรเมศแล้วก็ท่านธีรภพด้วยนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายเพิ่มเติมไหมครับในประเด็นวาระนี้ ครับถ้าไม่มีเดี๋ยว ต่อไปจะเป็นการ ลงมตินะครับผมจะขอเป็นการลงมติทีเดียวนะครับ คือของทุกโครงการนะครับในครั้งเดียว ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ ให้สมาชิกทุกท่านนะครับยกมือขึ้นนะครับเพื่อเป็นการนับองค์ประชุมครับ เดี๋ยวรบกวนทางท่านเลขาช่วยนับนะครับว่าครบไหม
ตอนนี้สิบห้าคนครับท่านประธานครับ
ครับมีสมาชิกท่านใดยังไม่ได้ แสดงตนไหมครับ
มีครับท่านประธานเอ่ออาจจะต้องขอให้ ท่านสมาชิกที่ยังไม่เข้าเอ้ยไม่ใช่ที่ยัง ไม่ได้ยกมือแสดงตนช่วยยกมือได้อีกครั้งครับโอเคครับครบแล้วครับท่านประธานครับ
โอเคครับเอามือลงได้เลยครับ ครับเดี๋ยวผมขานมติสามครั้งนะครับ ครั้งแรกเป็นเห็นชอบนะครับ ครั้งที่สองเป็นไม่เห็นชอบ และครั้งที่สามเป็นงดออกเสียงนะครับ ครับ ครั้งแรกครับ สมาชิกท่านใดเห็นชอบนะครับ ขอให้ยกมือขึ้นนะครับผม
ครับท่านประธานครับเห็นชอบสิบสองเสียงครับ
ครับ ครับผมขอบคุณท่านเลขาครับเอามือลงได้ครับผม ครับท่านใดไม่เห็นชอบครับ ยกมือขึ้นได้ครับ
ครับท่านประธานครับไม่เห็นชอบศูนย์เสียงครับ
ครับและงดออกเสียงครับ ท่านใดงดออกเสียงยกมือขึ้นได้ครับ
อ่าครับท่านประธานครับไม่อ่างดออกเสียงสามเสียงครับ
ครับ ขอบคุณท่านเลขาครับ อ่า เดี๋ยวรบกวนช่วยสรุป
ท่านประธานคะขออนุญาตค่ะวัชราภาหลังพนิติศาสตร์ค่ะ
ผลคะแนนครับ ครับเชิญครับ
เอ่อขอลงมติเห็นชอบด้วยวาจาค่ะพอดีกดยกมือไม่ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณวัชราภาครับอ่าเห็นชอบด้วยวาจาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมรบกวนท่านเลขาช่วยสรุปผลอีกรอบครับ
ครับ ได้ครับท่านประธานครับก็สรุปเป็นเห็นชอบทั้งหมดสิบสามเสียงนะครับไม่เห็นชอบศูนย์เสียงและก็งดออกเสียงสามเสียงครับท่านประธานครับ
ครับผมขอบคุณท่านเลขาครับ ก็สภานิสิตจุฬามีมติเห็นชอบนะครับสำหรับประเด็นวาระนี้นะครับพิจารณางบประมาณโครงการเร่งด่วนของชมรมภายใต้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ และโครงการเร่งด่วนขององค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครับ วาระถัดไปครับ วาระที่หกครับ เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ วาระที่เจ็ดครับ เรื่องอื่นๆครับ มีสมาชิกท่านใดอยากจะปรึกษาหารือหรือเสนอประเด็นเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ครับ ถ้าไม่มีครับก็สำหรับระเบียบวาระการประชุมในวันนี้เราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่มาเข้าร่วมประชุมกันในวันนี้นะครับผม ผมขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ขอบคุณทุกท่านครับ